เจ๊ ท้อแต่งหน้าหนักขนาดเนี้ยทำไมไม่มีสิวเลยอะ
เอ้าสิวมันเกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากฮอร์โมน
สิว
มันเกิดมาจากความสกปรก มันเกิดมาจากความเครียดนู่นนี่นั่นเยอะแยะใช่ไหม ถ้าไม่อยากเป็นสิวมันก็ต้องป้องกันให้ดี ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า ถ้าเกิดทำความสะอาดที่หน้าดีอ่ะ มันก็ช่วยยับยั้งการเกิดสิวได้ดีมาก อย่างจ๋าเนี่ยจ๋าดีท็อกผิวหน้าทุกวันโดยการใช้ Cleansing Eve ตัวนี้ มันคือการล้างเครื่องสำอาง ล้างสิ่งสกปรกมลภาวะฝุ่นเฟื่อนต่างๆ บนหน้า แต่งหน้าต้องใช้ ไม่แต่งก็ใช้ได้ ตัวเนี้ยยังไงจ๋าก็ใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเราเจอมลภาวะฝุ่นเฟื่อนเยอะเนาะ ตัวเนี้ยมันทานวดๆไปนะคะ แล้วเช็ดออก มันจะเหมือนเป็นการดีท็อกผิวไปในตัว ดีท็อกผิวดียังไง เวลาเราทาครีมบำรุงเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวได้ดีนะคะ ในทุกๆวันมันเหมือนแบบเวลาเราอาบใช้สบู่อาบน้ำอ่ะมันยังเป็นขี้ไคลอยู่เลยอะไรเงี้ย มันก็ต้อง scrub ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคือการดีท็อกผิวนะคะ ไม่ต้อง scrub ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจลล้างหน้าทำความสะอาดได้ดีโดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ แล้วก็เป็นตัวล้างเชื้อสิวด้วย เวลาหน้าของเรามันได้รับเชื้อสิวมามันกำลังจะเป็นสิวเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยล้างด้วยนะคะ ใช้คู่กันตัวเนี้ยจ๋าใช้มาตลอดตั้งแต่นานมากอะจนทุกวันนี้ท้องก็ไม่มีสิวสักเม็ดนึงเลยนะคะ
คนท้องใช้ปลอดภัยใช่ไหมคะเจ๊
จากการใช้คู่นะ ปลอดภัยใช้ให้ดูมาโอ้ใช้เมื่อกี้ถ้ายังไม่เชื่ออีกจะท้องอีกนะ
<laughs> ปลอดภัยแน่ใช่ไหมการันตี confirm
ปลอดภัยปลอดภัยอันเนี้ยคิดค้นสูตรเอง ผลิตเองใช้เอง รีวิวเองผลจากการใช้ก็อยู่ที่หน้าจ๋าเองด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ